รู้ไหม ประเทศไทยใช้ระบบคอมพาร์ตเมนต์เลี้ยงสัตว์ปีก ช่วยป้องกันโรคไข้หวัดนก และโรคระบาดต่างๆ ได้ตั้งแต่ต้นทางจนถึงจานอาหารของคุณ ผ่านสี่ขั้นตอนสำคัญ ดังนี้ หนึ่ง ฟาร์มระบบปิดปลอดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีเทคโนโลยีอัจฉริยะดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ตรวจเช็คสุขภาพไก่เข้มข้น และตรวจเชื้อไวรัสไข้หวัดนกอย่างต่อเนื่อง พร้อมสัตวแพทย์ดูแลทุกขั้นตอน สาม ควบคุมพื้นที่รอบฟาร์ม กันชน หนึ่ง กิโลเมตร ป้องกันโรคจากภายนอก และ สี่ ระบบติดตามย้อนกลับ เช็คข้อมูลได้ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงมือคุณ เช็คได้เลยว่าไก่มาจากไหน ปลอดภัยชัวร์ ไก่ ซี พี ใช้ระบบคอมพาร์ตเมนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรไทยแฮปปี้ ผู้บริโภคก็สบายใจ ได้เนื้อไก่ สะอาด ปลอดภัย มาตรฐานระดับโลก แต่อย่าลืม ปรุงอาหารให้สุก และล้างมือทุกครั้งเพื่อสุขภาพ